ไปแลกกันต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะครับช่วงวันหยุดยาวนะหน้าแน่นด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติและก็น้องยอมเชื่อไหมตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มาร์กเนี่ยคือนักท่องเที่ยวอินเดียครับ โดยบรรยากาศการเดินทางเข้าออกสนามบินภูเก็ตยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลจากกรมคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตระบุว่าตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมจนถึง29กรกฎาคมมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตแล้วกว่า 310,000 คนแยกเป็น5สัญชาตินะครับพบมากคือชาวอินเดียครับเดินทางเข้ามามากสูงสุดนะครับตามมาด้วยออสเตรเลียสิงคโปร์อังกฤษและมาเลเซียสำหรับอัตราการเข้าพักโรงแรมนะครับนายสุขสิทธิ์ สุวรรณดิษฐกุลนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้แกบอกข้อมูลจากการสำรวจสมาชิกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้เนี่ยเพราะโรงแรมตามแนวชายหาดจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยลูกค้าของโรงแรมกว่า 60% เป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียออสเตรเลียนอกจากนี้นะครับในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยทำให้ได้รับอานิสงส์จากนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตมากขึ้นและก็ใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเรื่อยๆนะครับสังเกตได้ชัดก็คือบริเวณย่านเมืองเก่าถนนทะล่างมีมากันแบบทั้งครอบครัวมาทำแบบเพื่อนนี่มาถ่ายภาพกันคึกคักเลยครับน้องยิงออม
นั่นแหละค่ะ ด้านนายภูมิกิจรักแต่งาม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแกก็บอกว่าตอนนี้จังหวัดภูเก็ตทำได้ดีค่ะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจจากตลาดอินเดียเป็นอย่างมาก ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะชอบการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมไปช้อปปิ้งแล้วก็เล่นกีฬาทางน้ำนอกจากนี้ก็มีตลาดที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษก็คือตลาดซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งตอนนี้มีสายการบินบินตรงของซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์เข้ากรุงเทพมหานคร โดยทางสมาคมเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ประสานงานกับทางซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์เพื่อที่จะให้มีเที่ยวบินเนี่ยบินตรงมาที่ภูเก็ตมั่งก็มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ทางนี้ก็ต้องพิจารณาตามบริบทต่างๆควบคู่ไปกันค่ะ
ครับปันเพื่อก็ตามหลังจากหมดช่วงวันหยุดยาวแล้วนี่จะเข้าสู่ช่วง low season แล้วอย่างเต็มรูปแบบนะซึ่งจะทำจังหวัดภูเก็ตพบความท้าทายในเดือนสิงหาคมและกันยายน โดยช่วง2เดือนนี้ภูเก็ตจะต้องดูแลตลาดภายในประเทศและตลาดใกล้บ้านเป็นหลักอย่างนักท่องเที่ยวจากประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียซึ่งขณะนี้อัตราการเดินทางเข้ามาจังหวัดภูเก็ตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่ตลาดรัสเซียก็กำลังจะกลับมาเนื่องจากสายการบินเนี่ยกำลังจะได้บินเข้าภูเก็ตแล้วนะครับนะ ซึ่งจะส่งผลดีกับการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในไตรมาสที่นี้ครับ
สิงคโปร์กับมาเลเซียมองภูเก็ตเป็น Weekend Destination ไปแล้วตอนนี้เขาก็มาศุกร์กับอาทิตย์หรือมาเสาร์กับจันทร์อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยมีอัตราการเดินทางจากสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ ส่วนอีกหลายตลาดเรามองถึง ไตรมาสที่ 4 ซึ่งก็เป็นข่าวดีว่า Aeroflot ประกาศบินเข้าภูเก็ตแล้ว ก็จะทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินการ ในแง่ของการท่องเที่ยวได้ดีขึ้น ส่วนตลาดยุโรปอื่นเราก็ค่อนข้างมั่นใจ อาจจะมีความกังวลอยู่ 2 เรื่องคือเงินเฟ้อในยุโรปค่อนข้างสูงกับอัตราค่าโดยสาร ซึ่ง Flight บินเนี่ยมันยังไม่ได้กลับไปจำนวนเท่าปัจจุบัน flight บิน international จากต่างประเทศเข้ามาภูเก็ตเนี่ยเราทำได้ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เองจากที่เคยได้ในปี 2019 เพราะฉะนั้นก็จะมี gap อยู่พอสมควร ซึ่งก็ทำให้ flight บินต่อ seat ราคาแพงขึ้น ก็กังวลว่าคนอาจจะเดินทางมาไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนครับ